ป้ายราคาไหมคะ
ไม่ได้ติดค่ะวันนั้นตอนนั้นไม่ได้ติดบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะอันนี้คือมีอัตราโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ต้องปรับเลยนะคะ
ได้ นี่เหรออันนี้ for you นะคิดหกร้อยพอ
อ๋อ
นี่อันนี้สี่ร้อยพอ
อ๋อทั้ง
เออ
ทั้งหมดเก้าร้อย
ทั้งหมดเก้าร้อย
เอาวันเอาวันที่มีประเด็นมาก่อนวันที่มีประเด็นเนี่ยตัวไหนคะ
สองร้อย อ่ะ อ๋อมังกรกับกางเกง
อ่าวันที่มีประเด็นคือเสื้อตัวนี้ใช่ไหมคะเสื้อตัวนี้ขายราคาเท่าไหร่คะหกร้อยนะ
ใช่ หกร้อยค่ะ ถ้าหนูบอกต่างชาติหนูจะบอกเยอะกว่านี้นะแต่คราวนี้เราก็เห็นว่าเขาเป็นดังนะหนูก็ขายราคาเล็กๆแบบค่ะ
อ่าแล้วอันนี้คือขายเท่าไหร่คะ
ขายเขาสี่ร้อย
ขายเขาสี่ร้อย่
ใช
ติดป้ายราคาไหมคะ
ไม่ได้ติดค่ะวันนั้นตอนนั้นไม่ได้ติดบอกตรงๆเลยนะ
อ๋อก็คือทั้งร้านเนี่ยไม่ได้ติดเลย
ไม่ได้ติดค่ะ
อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่าหนูจะบอกตรงๆไปเลยนะหนูจะไม่นั่น
เออแล้วทีนี้ทราบไหมคะว่าหนึ่งการไม่ติดป้ายแสดงราคาเนี่ยมันเป็นความผิดทางข้อกฎหมาย
อ๋อ
ทราบไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ
อ่าไม่ทราบใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ กฎหมายข้อแรกที่ฝ่าฝืนก็คือเรื่องของการไม่ปิดป้ายแสดงราคานะคะอันนี้คือมีอัตราโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้ต้องปรับเลยนะคะ
ได้ ปรับเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามท่านหัวหน้าดุลพินิจท่านหัวหน้าอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนของการจำหน่ายสินค้าราคาแพงมาตรายี่สิบเก้าพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยทางคนซื้อเขามีการต่อรองแล้วเขาบอกว่าแพงใช่ไหมคะอ่าทางมีประเด็นของราคาสินค้าแพงเนี่ยทางสำนักงานพาณิชย์เนี่ยจะต้องเชิญทางร้านเนี่ยไปให้ข้อเท็จจริงที่สำนักงานนะคะ
บอกไปพี่ยังเราติดราคาแต่ตัวมันไม่ได้เพราะแขกเขาต่อเยอะ
อืม
อย่างรู้ว่าเป็นแขกต่างชาตินะหนูบอกหกร้อยเนี่ยเขาจะต่อหนูแค่เนี้ยหรือร้อยเดียว